มาดู7ใบกันต่อนะคะ7ใบวันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว7ใบวันนี้ไม่ต้องสับเยอะนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปในวันนี้คือ นี่คือชะตาดวงของคุณนะคะคุณจะเป็นผู้ที่ เหมือนมีนารีเวลามีนารีคุณก็จะค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่โชคดีนะคะหรือผู้หญิงถ้ามีคุณผู้ชายก็จะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากนะคะ บางอย่างการตัดสินใจของเราหรือการอยู่ร่วมกันนะคะจะต้องสมานสามัคคีกันทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตาวันนี้12ใบยอดเยี่ยมและติดตามมา7ใบคือสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดคือความรักนะคะมันเป็นรักที่กว้างขวางกว้างใหญ่มากจะทำให้คุณประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้คุณมั่งมีแม้แต่การพูดการติดเจรจาหรือปัญหาอะไรที่มันติดขัดคุณก็จะสามารถผ่านไปได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมีก็ต้องมีปัญหาทุกท่านนะคะไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ อดีตที่ผ่านมาแล้วคุณเป็นผู้รู้ดีที่สุดคุณคือเป็นผู้ดั่งรู้ฟ้าดินคุณคือผู้ตัดสินชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง เป็นผู้ให้แล้วก็ make money เท่านั้นนะคะทำเงินให้มากๆขึ้นเพราะว่าดวงเจ็ดใบวันนี้เป็นดวงที่สุดยอดมากเป็นดวงที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จด้วยการส่งต่องานให้คนอื่นจำไว้นะคะว่างานทุกอย่างทำไว้เพื่อคนอื่นเสมอขอให้ทุกท่านโชคดี